สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่พริ้งค่ะกับพวกเรานะคะ ที่จะมาเปลี่ยนคุณให้สวยพริ้งด้วยความพอดีค่ะ
ค่ะ
แหมเวลาก็จะผ่านไปอีก1 ปีแล้วนะคะ
เร็วมาก
แต่สำหรับของพริ้งเนี่ยพี่เกดจะจำเรื่องราวต่างๆ ได้เกือบทุกเรื่องเลยอะค่ะน้องๆค่ะ
จริงเหรอคะพี่
จริงสิ
เรื่องดีๆในรายการเรามันมีเยอะมากนะคะพี่ค่ะ
นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนางเอกระดับประเทศ
ค่ะ
คุณแม่ระดับประเทศ พระเอกสุดฮอตสุด perfect ก็มาเยือนรายการเรามาหมดแล้วทั้งสิ้น
โอ้โหเรื่องดีๆแบบนี้พี่อยากดูซ้ำจังเลยอะค่ะฉายให้พี่ดูนะ
ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยมีรวมมิตรแบบพริ้งนะคะ จัดเต็มมาให้ได้ชมกัน รับรองว่าจุใจแน่นอนค่ะ
ดีงามขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจัดกันไปเลยที่เบรกหน้าค่ะแขกรับเชิญสุดพริ้งค่ะเดี๋ยวไปดูว่ามีใครบ้างพริ้งขนาดไหนน่ารักขนาดไหนห้ามพลาดค่ะ
ทุกคนรู้จักผู้พันเบิร์ดเนี่ยรู้แล้วล่ะว่าสาวๆกรี๊ดกันแต่ก่อนหน้านี้อะค่ะสมัยวัยรุ่นที่ยังไม่เข้าวงการมีคนกรี๊ดไหมว่าฮอตขนาดไหนเราอยากรู้ว่าสาวกรี๊ดไหม
ไม่ได้ฮอตอะไรเลยครับเพียงแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเล่นกีฬาครับ
ค่ะ
ก็จะมีแบบเหมือนกับสาวๆเพื่อนๆน้องๆ
นั่นเรียกว่าฮอตค่ะ
แต่จริงๆผมเนี่ย
เจ้าชู้ไหมคะนี่ไง
นี่แหละค่ะสมัยก่อนจะแต่งงานเนี่ยค่ะแฟนเยอะไหมคะ
ไม่มีครับก่อนแต่งงานก็คือคบคนเดียวเลยครับ ก็ผมเนี่ยเล่นกีฬาเล่นเทนนิสกับพี่ชายแฟน แล้วก็โทรหาคือโทรหารู้สึกว่าไม่อยากช้าหมายถึงว่าถ้าเกิดช้าไปกว่านี้สักวันสองวันกลัวว่าเขาเนี่ยอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าจะเลือกใครดีมีคนอยู่ในใจหรือเปล่าเนี่ย
แสดงว่ามีคนเข้ามาจีบเขาอยู่
ไม่ทราบเหมือนกันครับตอนนี้ไม่ทราบ
ไม่สนใจเลยเราบุกเลยเราชอบแล้วเราบุก
ใช่บุกเลยพอเริ่มคบที่แรกผมตัดสินใจแต่งงานเลยครับคือหมายถึงว่าผมคิดอยู่แล้วเราว่าจะต้องแต่งงานกับคนคนนี้ไปเลยตั้งแต่ต้นแล้วครับได้คุยกับพี่ชายแฟนพี่ชายเขาบอกว่าทำไมผู้หญิงคนหนึ่งที่จะเลือกคบอ่ะทำไมถึงไม่ตั้งใจหาวะคนคนนี้ต้องอยู่กับเราอีก40 ปี50 ปี60 ปีอ่ะคนคนนี้ต้องตั้งใจหาคือต้องเลือกแล้วต้องแทบต้องจองไว้ก่อนคือเหมือนกาหัวไว้ก่อนเลยครับ
งานรับใช้ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ในสมัยก่อนเนี่ยพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สมัยที่ผมเล่นภาพยนตร์พระนเรศวรเราจับถือดาบในการปกป้องอธิปไตยครับนะครับทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบันได้ใช้ยุทธศาสตร์ของการพัฒนาในการพัฒนาประเทศในการเอาชนะภัยคุกคามรูปแบบใหม่เพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจของผมคือการได้ทุ่มเทสรรพกำลังหรือว่าแรงกายแรงใจของตัวผมเนี่ยเพื่อให้เป็นอาวุธของการพัฒนาของในหลวง นะครับอันนี้ผมถือว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้เหมือนผมก็คือเพียงแค่พยายามที่จะพัฒนาประเทศในขีดความสามารถของเรานะครับก็ถือว่าถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว
อะไรที่ทำให้คุณแม่กลายมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคะ
ป้าของเด็กๆเขาเสีย ไปเมื่อปี 45 46 ต้องให้กำลังใจบอยมากๆจนเราก็ต้องเข้มแข็งอย่างเดียวเลยใช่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 คือบอยจะไม่เห็นแม่ร้องไห้เลย
เลี้ยงลูกชายมา3คนและณวันนี้ตัดสินใจที่จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกหนึ่งครั้งให้กับเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆที่น่ารักมากเลยแล้วก็กลายเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศเลย
ก็เป็นความคิดเริ่มต้นของบอยที่บอยไปทำงานกับ
หนังสือเล่มหนึ่ง
แล้วบอยก็มาชวนแม่ว่าแม่ไปดูน้องกัน น้องเยอะเลยนะ
น้องเยอะเลย
ตกลงคนอยากเลี้ยงคนแรกคือบอย
ใช่
ค่ะการเลี้ยงลูกไม่ใช่เลี้ยงให้เขาโตอย่างเดียว คือเราต้องเลี้ยง ใจเขาด้วยคิดถึงลูกให้เยอะๆว่าเรากำลังเป็นเสาหลักให้ลูก
ความแซ่บของณัฐพรคืออะไร
คือจริงๆแอบแซบนะคะ
นี่ เห็นไหม นางบอกเลยว่านางแอบแซ่บ
ฉันได้กลิ่นบอกเลยฉันได้กลิ่น
พอผู้จัดถามปั๊บนางไม่โกหกอยู่แล้ว
ยังไงยังไง
จริง
จริงๆเป็นคนอยากเปรี้ยวมากเลยนะคะคือถ้าคนมองก็จะมองว่าเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความชอบเนี่ยจะชอบแบบแต่งตัวก็จะมีบ้างอะไร
เช่นมีบ้างขอทราบนิดหนึ่ง
นิดนึงเหรอคะก็ คือในตู้เนี่ยจะมี mini skirt เยอะมากเลย
เดี๋ยวนะ
สมมติวันหนึ่งแต้วมีแฟน
ค่ะ
แล้วมีคนมาแบบแย่งแฟนแต้วสมมติโทรมาหา
ค่ะ
ฮัลโหลแต้วเหรอได้ข่าวว่าเธอยังไม่ได้เลิกกับเอ็มเหรอแต่ตอนนี้เอ็มเขามาจีบฉันอยู่นะเขาโทรมาหาทุกวันน่ะ
โทรมาหาทุกวันเลยเหรอคะ แต่ว่าตอนนี้เอ็มก็อยู่กับแต้วอะ
เวลาที่เล่นละครกับพี่แบร์เป็นไงบ้าง
ตั้งแต่ตอนที่เวิร์กช็อปแล้วค่ะหนูว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าจังหวะมันตรงกันค่ะตอนที่เล่นรอยฝันตะวันเดือดนะคะรู้สึกว่าแค่มองหน้าก็รู้แล้วว่าเขาคิดอะไรอยู่
คนสวยคนหล่ออยู่ใกล้ๆกันอะเนาะมองหน้ากันไปมองหน้ากันมาแล้วผู้หญิงผู้ชายแบบมันจะต้องมาแบบใกล้ชิดสนิทสนมสัมผัสมันมีจังหวะแบบหุยหุยหุยอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่แล้วค่ะแม่เขา
แล้วทำยังไง
อะดีขนาดนั้น
น่าจะดีขนาดนั้น
ก็จริง
ก็ มันก็ผ่านไปค่ะ
อย่างณเดชน์เนี่ยมีลักษณะคล้าย ผู้ชายในสเปคเราหรือเปล่า
หนูว่าพี่ณเดชน์เป็นผู้ชายในสเปคของผู้หญิงหลายๆคนค่ะ
พี่ไม่สนผู้หญิงคนอื่น
ไม่ต้องไปเลย
พี่ไม่สนใหม่ลูก
ตอบใหม่ตอบ
คือฉันควรจะช่วยยาย่าใช่ไหมแต่ฉันก็อยากรู้ว่า
ตีเอางี้ตีหรือเข้ม
เข้มค่ะ
เริ่มเข้าทางจมูกชอบโด่ง
เป็นคนตลกหรือเป็นคนซีเรียส
ตลกก็ได้ค่ะ
โอ้ยเริ่มเข้าสิ
แบลลี่หรือณเดชน์ งานก็ต้องทำ
ใช่แล้ว
แล้วพอถึงเวลานางมากองถ่ายนางก็สวยมาเลยอย่างเงี้ย
อยากให้กล้องซูมหน้ามากแบบผิวละเอียดจริงๆนะท่านผู้ชมค่ะ
ช่วยตัดตรงนี้ออกไปด้วยนะ
มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะยาย่า
หนูว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวินัยค่ะ
จริง
ถ้ารู้ว่าแบบช่วงนี้ร่างกายเราอาจจะแบบไม่ไหวช่วงนี้ร่างกายเราโอเคเราควรจะปรับยังไงคะถ้าเหนื่อยมากก็พักผ่อน
ในทุกวันนี้เรามีแรงบันดาลใจอะไรในการทำงาน
หนูอยากแบบว่าให้คนดูคิดว่าโอ๊ยคนนี้เป็นนักแสดงที่มีฝีมือจังเลย
น้ำตาจะไหล
ขอเปลี่ยนได้ไหมคะ ขอเปลี่ยนแบบว่าใครๆก็แนะนำเลยนะผู้หญิงเก่งและกล้าทำไมไม่บอกว่าเป็นผู้หญิงสวยและเก่ง
อะไรที่ทำให้เราโดดเด่นและแตกต่าง
ด้วยสไตล์การรายงานข่าวที่ เหมือนกับชัดเจนไงคือเราทำข่าวให้มันเป็นเหมือนแบบเรียลิตี้ข่าว
มันมีเรื่องราวอยู่
ใช่ค่ะเราต้องมั่นใจในตัวเราในสิ่งที่เราเขียนไปก่อนถึงคุณจะยืนพูดต่อหน้าคนแล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าตาคุณไม่สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนดูได้หรือสิ่งที่คุณรายงานไปคุณไม่สามารถที่จะ คุณเองไม่เชื่อมั่นในตัวเองอ่ะคนดูก็จะไม่เชื่อมั่นในข่าว
พี่แยมกล้าที่จะเดินเข้าไปในสถานการณ์ที่เสี่ยงตายที่สุดกลัวไหมคะ
ไม่ได้กลัวนะคะเพราะว่าพอถึงเวลานั้นยังเชื่อมั่นว่านักข่าวทุกคนก็เป็นแบบนี้ถ้าคุณไม่พยายามหรือคุณไม่มีความกล้าคุณก็ไม่มีทางที่จะได้ข้อเท็จจริงที่เป็นคำตอบให้กับคนดูคุณจะไม่ได้ข่าวนี่คือ
สิ่งที่สำคัญ
ใช่
สำหรับพี่
พยายามและความรับผิดชอบ
เล่าให้ฟังหน่อยอยาก
ใกล้ตายเฉียดตายที่สุดเลยค่ะพี่
เฉียดตายถ้าเอาแบบ มีจำแนกเป็นประเภทนะคะ
นางมีการจำแนกการเฉียดตาย
ถ้าหนึ่งการตายจากอาวุธมีครบทุกชนิดแล้วนะคะ ระเบิด M79 โดนแล้ว sniper โดนแล้วหรือแม้กระทั่ง BM21 ที่แบบสงครามชายแดนไทยกัมพูชาที่เขายิงมาจากเขมรมาฝั่งไทยนี่ก็เฉียดประมาณ500 เมตรอ่ะมีคนมาถามว่าติดต่องานคุณฐปณีมีค่าตัวไหมคะไม่มีค่ะมีแต่ค่าหัว อันนี้ตอบเข้าไปจริงๆมีคนไทยที่โดนสึนามิแต่ทุกคนมาถึงโตเกียวแล้วแล้วถึงกำหนด
กำลังจะต้องกลับแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะตอนนั้นที่ญี่ปุ่นสถานการณ์มันไม่ได้น่าไว้ใจเลยนะเราไม่รู้แล้วมันจะเกิดแผ่นดินไหว
ใช่ค่ะแล้วก็พี่ช่างภาพที่ไปด้วยกันบังเอิญว่าเขามีเรื่องที่จำเป็นต้องกลับก็โทรแจ้งพี่ติพี่ติบอกก็ไม่ต้องไปก็ มันก็ถึงกำหนดแล้วแล้วยามจะไปยังไง คนเดียวนะเราก็เข้าไปในพื้นที่ที่เดินสึนามิค่ะแล้วสุดท้ายเรา
ก็
ได้เจอเขา
ได้ไปช่วยเหลือ
ใช่ได้เจอเขาแล้วก็เป็นจุดสำคัญค่ะที่ทำให้ช่อง3ได้บริจาคเงินจำนวน20 ล้านบาทพี่กิติก็นั่ง
นั่ง
ค่ะพี่ พี่ภูมิใจกับงานที่แยมได้ไปทำที่แยมได้ไปถึงได้ช่วยเขาแต่รู้ไหมว่าตลอดเวลาที่แยมอยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะพี่ทุกคนเนี่ย ไม่สบายใจเลย เพราะว่าถ้าแยมเป็นอะไรไปแยมตายไปพวกเราทุกคนเสียใจพี่เสียใจแยมไม่ใช่แค่ลูกน้องพี่ไม่ใช่แค่ถัปนีข่าวสามมิติแต่แยมคือน้องสาวพี่ พี่ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะชีวิตยังมีค่ามากกว่าแยมได้ช่วยคนก็จริงแต่ให้รู้ไว้ว่าพวกเราทุกคนเป็นห่วง
แขกรับเชิญพริ้งของเรานี่เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะ แขกรับเชิญว่าพริ้งเนี่ยนะคะไม่ธรรมดา พวกเรานี่แหละค่ะ5 คน
เราทำอะไรไปบ้างเหรอคะเราทำอะไรไปบ้าง
ผิดธรรมชาติ
ถูกขอให้ไปดูกันนิดนึงว่าพวกเรา5 คนเนี่ยผ่านอะไรกันมาบ้างค่ะ
โอ้ยแต่ว่าอย่างแรกที่พี่เกดนึกถึงเลยนะคะก็คือเรื่องอาหารเพราะว่าพี่เกดชอบกินอาหารเด็ดๆของจ๋าแล้วก็ไหนจะมีเรื่องของการปีนผ้า
ใช่ไปปีนผ้ากัน
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
เขาพลาดอันนั้น
เสียใจ
แต่ว่าเราก็ยังจำเรื่องของที่โมเมสอนแต่งหน้าได้ด้วยโอ้เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวนะคะเราจะย้ำรวมมาให้ได้ดูกันทั้งหมดเลยนะคะในช่วงหน้ากับพริ้งค่ะ สาเหตุที่ให้ใช้ดินสอเขียนขอบปากเขียนก่อนเนี่ยนะคะเพราะว่ามันจะมีปลายที่เล็กกว่าลิปสติกค่ะถ้าเกิดคุณทาลิปสติกสีแดงไปเลยปุ๊บเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะเลยออกนอกขอบปากไปนะคะและที่สำคัญเนี่ยดินสอเขียนขอบปากจะไม่มีเนื้อที่นิ่มเท่าลิปสติกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสีจะติดทนนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับการทาปากสีแดงแล้วเส้นบริเวณมุมปากไม่ต่อกันนะคะถ้าสังเกตเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าโมเมพยายามเขียนขอบปากให้ต่อกันเวลาอ้าปากเนี่ยมันจะได้เป็นรูปตัวโอนะคะ
แต่จะขออนุญาตพาทุกคนมาทำความรู้จักกับศิลปะการป้องกันตัวของผู้หญิงจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะ
ถ้าเกิดคุณจ๋า
ค่ะคุณจ๋าค่ะ
จะจับไหล่ผม
ค่ะ
ขอมีมือนี้
อุ้ย
ก็คือ ขยับถ้าเกิดเราความเร็วเขาก็จะจับเราไม่ได้คำว่าศิลปะการสู้ป้องกันตัวมันบอกชัดเจนว่าป้องกันไม่ให้โดนตัวอันดับแรกเนี่ยอย่าไปในทิศทางเดียวกันมือซ้ายลงล่างมือขวาขึ้นบน กระแทก
เอามือเขากระแทกกันเอง
ใช่ครับนิ้วก็จะเจ็บมาก
กระแทกกระดูก
ใช่เราสี่นิ้วกำนิ้วเดียวแล้วบิด เห็นไหมฮะมือก็จะหัก คนเขาสาธิตก็จะสาธิตแบบนี้ ซึ่งจริงไม่ คนร้ายอาจจะจิกหรือ เน้นหรือจับหรือ
อยากให้แขนด้วยว่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาแทงเนี่ย คุณง้อก่อนว่าเวลาเราดูในทุกอันเนี่ย สมมติแทงผม แทง แล้วเราก็จะเห็นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่ครับพอมีเรื่องกันเขาไม่แทงอย่างนี้ครับ
เขาแทงยังไง
อ๋อจริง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 เขาแทงอย่างนี้จริงๆเขาก็
การต่อสู้ด้วยมีดต้องไปหาอะไรมาเช่นเราถือกระเป๋า เราถือร่มเราถืออะไรอย่างเงี้ย
ใช้ต้องมีอาวุธเหมือนกัน
มีเทียบเท่าหรือมากกว่าจะสู้คนร้ายได้
เราอย่าไปคิดว่าเราจะสู้เพื่อเอาชนะเราสู้ป้องกันตัวให้ออกจากตัวไปแล้ววิ่งหนีไปขอความช่วยเหลืออันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง
หลายคนอาจจะคิดว่าแบบมาถึงแล้วจะสวยเลยอะไรเงี้ย พื้นมันต้องแน่นก่อนนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันโอ้โหมันอย่างที่บอกค่ะพอสุดท้ายพอเราได้แล้วค่ะ เอนโดรฟินหลั่ง
หลั่งไหมคะ
จริงๆหลั่งจริงๆ
มัน happy ไหม
เรารู้สึกว่าเราสวย
งั้นขอถามคนนี้เพราะคนนี้รู้สึกว่า enjoy มาก
หนูชอบการออกกำลังที่มันไม่ใช่วิ่งอยู่ในห้องยิมเพราะอันนั้นมันไม่มีเป้าหมายว่าจะไปยังไงต่อมันเหมือนกับหนูถีบจักรแต่อันนี้เหมือนกับเดี๋ยวเราก็มีก้าวต่อไปมีขั้นต่อไปเหมือนมันจะทำให้เราอะบังคับตัวเองให้ทำตามเป้าหมาย
แต่ว่าคุณผู้ชายเนี่ยจะชอบเมนูที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำแฮมเบอร์เกอร์เนื้อถ้าคุณสามารถทำได้รับรองว่าคุณจะไม่โสดนานเริ่มจากเนื้อบดนะคะเกลือพริกไทยปกติ ขยำให้เข้ากันเหมือนเวลาเราทำสเต็กเราก็จะต้องมีการโรยเกลือพริกไทยอีกทีหนึ่งทีนี้เราก็ พักเนื้อไว้แป๊บหนึ่ง ทำสเต็กสิ่งที่สำคัญก็คือไฟต้องร้อนนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ชีสใช้เป็นชีสแผ่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องเยอะจนเกินไป แฮมวาง แล้วก็สำหรับคุณผู้ชายนะคะโบนัสก็คือ เรามีไข่ให้ด้วยถ้าสมมุติว่าลองนึกว่าเขากลับมาบ้านแล้วก็มีจานแฮมเบอร์เกอร์วางไว้ให้เขาสามารถหยิบทานได้และที่สำคัญทุกอย่างที่อยู่ในจานนี้เป็นสิ่งที่ทำมาเพื่อเขาเพียงคนเดียวทุกอย่างที่อยู่ในจานนี้เป็นตัวแทนความรักของคุณค่ะเชื่อนะคะว่าเมนูอย่างนี้ใครทำได้ไม่โสดนานแน่นอนค่ะ
แหมเห็นถึงความตั้งใจของพวกเราแล้วนะพี่เกดเนี่ยทึ่งในตัวพวกเราจริงๆเลยเพราะว่าบางอย่างพี่ไม่คิดว่าพวกเราจะทำได้แต่เราก็ทำได้อะ
เรานำร่องไปก่อนค่ะให้คุณผู้ชมทำตาม
ใช่เหมือนที่ครูง้อบอกไว้ไงบอกว่าถ้าคนที่ชอบโดดร่มแล้วเขาก็ไปโดดร่มอันนั้นไม่ได้เรียกว่าความกล้าแต่ถ้าเราเป็นคนกลัวการโดดร่มแล้วเราไปกระโดดร่มอันนั้นเรียกว่าเรากล้าหาญและสามารถก้าวข้ามผ่านความกลัวเหมือนที่พวกเราก็ไปก้าวข้ามกันมา
อย่าเน้นสวยค่ะ เขียนให้มันผ่านไปให้ได้
โอเคโอเค
ใช่
โอ้ยเรียกว่าเราก้าวข้ามกันไปได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเพื่อคุณผู้ชมสาวพริ้งของเรา เรานำร่องสู้ไปก่อนค่ะ เต็มที่มากๆจริงๆ
ไม่ว่าจะยักแย่ยักยันอย่างไรนะคะ
จริงค่ะ
เราก็ทำอยู่ดีนะคะ และที่สำคัญค่ะ ในตลอด1 ปีที่ผ่านมาเรามีข้อคิดดีๆ ที่มันพริ้งๆที่เราทั้งหมดได้นำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะ และวันนี้เราได้รวบรวมไว้แล้วช่วงหน้าค่ะ ความรักก็เปรียบเหมือนกับต้นไม้ละค่ะ ไม่ใช่ปลูกครั้งเดียวแล้วก็รดน้ำครั้งเดียว แล้วหวังว่ามันจะโตเติบใหญ่ เราต้องให้ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินทำให้มันชุ่มฉ่ำอยู่เสมอ ถ้าเราทำได้แบบนี้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าปัญหารักสามเศร้าไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
สุขภาพมันคือการลงทุน เพราะฉะนั้นทำงานให้หนักให้ตายมีเงินมากแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งร่างกายคุณเป็นคุก คุณไม่สามารถจะเดินจากจุด A ไปจุด B ได้
ใช่
มีเงินมากแค่ไหนก็ไม่ช่วย
การกลัวที่จะไม่มีรักเนี่ยพี่เกดบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดที่คุณจะกลัว เพราะทุกคนกลัวทั้งนั้นอ่ะ
จริง
แต่ถ้าอยากมีรักนะคะก้าวข้ามกรอบมาเลยว่า ฉันเป็นคนดีมองให้เห็นข้อดีในตัวเอง แล้วทุกอย่างจะผ่านได้เอง แล้วจงยึดไว้ว่าสามีของชาวบ้านไม่ใช่ของของเรา กดไลค์กดแชร์ไม่ได้ อยากจะมีรักที่ดีต้องเริ่มจากรักตัวเองให้เป็น ถ้าตัวเองยังไม่น่ารักไม่มีเสน่ห์ต่อให้อยากมีรักแค่ไหนก็มีไม่ได้ และคุณก็จะต้องอยู่บนความกลัวต่อไป
จริง
รักที่ถูกต้องที่ถูกศีลธรรมนะคะ และมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปให้เหมือนมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆ
จริง
อุ้ยมันแซ่บตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ
เพื่อเลยเป็นเมียน้อยใครเราเตือนไหม
เตือนแล้วจะบอกว่ามี
พี่เตือน
ประโยคนึงที่ชอบมากแต่เป็นภาษาอังกฤษเราชอบสุดๆ Learn how to say no to good so you can accept the great
นี่ไง
คือกล้าปฏิเสธสิ่งที่ดีเพื่อสิ่งที่ดีกว่า
จริง
ใหญ่กว่า
เอาละค่ะ ในเรื่องของการเป็นเมียน้อยเรามีมติว่าเราเตือน
คือถ้าถามเนี่ยในเรื่องของการแต่งหน้าผิดถูกเนี่ยมันเป็นเรื่องของแต่ละคน
ค่ะ
คุณเป็นคนบุคลิกแบบไหนชอบอะไรก็แต่งได้เต็มที่แต่ดูกาลเทศะด้วย
ค่ะ
นะคะ อย่างไปวัดเนี้ยเหมือนกันแต่งตัวจะมาแต่งหน้าทาปากแดงไปวัดทำเพื่อ
ไม่ได้
ใช่ไหมคะมันก็ดูไม่เข้ากันมันก็ดูไม่จำเป็น คือเรามีโอกาสที่จะทำได้ที่อื่น
เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆกับรวมมิตรนะคะ ของพริ้งของเราเรียกว่าแซ่บซ่าครบรสจริง ๆ เลยนะคะ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามพวกเราต่อได้ในปีหน้าเวลาเดิมนะคะ เราจะมาช่วยให้คุณสาวๆเนี่ยสวยพริ้งไปด้วยความพอดีค่ะ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไป
โอเค และสำหรับปีใหม่นี้นะคะ พี่เกดก็ขอเบิกบารมีแห่งกุศลที่พี่เกดเคยทำมาทั้งหมดมอบให้กับทุกๆ คนนะคะ เพื่อนๆทุกคนทั้งที่นี้แล้วก็ที่ทางบ้านนะคะ ขอให้ประสบแต่โชคดีราบรื่นสำเร็จรุ่งโรจน์นะคะ สว่างไสวมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตไร้ทุกข์ทั้งมวลโอมเพียง
สาธุรับด้วยค่ะ
ในส่วนของจ๋านะคะก็อย่าลืมค่ะใครตั้งเป้าอะไรไว้นะคะอย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปอย่างไร้ค่าลุกขึ้นมาค่ะสุขภาพของเราตัวของเรารูปร่างของเราไม่มีใครทำแทนเราได้นะคะสุขภาพดีต้องทำเองค่ะ
สำหรับของเงาะนะคะเงาะอยากขออวยพรให้กับทุกท่านนะคะเพื่อนๆของเงาะด้วยนะคะให้ทุกวันเป็นวันที่ดีมีความสุขสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและก็ทางธรรมนะคะ
สาธุอีกเช่นเดียวกันนะคะส่งท้ายที่เขาเอาไปหมดกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าก็ขอให้ขยันขยันดูแลตัวเองกันค่ะเนื่องจากว่าเราเป็นคนใส่ใจเรื่องความงามนะคะเราเคยพูดแล้วว่าผู้หญิงขี้เหร่ไม่มีมีแต่ผู้หญิงขี้เกียจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ขี้เกียจรับรองว่าทุกเรื่องในชีวิตค่ะคุณสามารถทำได้แน่นอนก็โมเมแล้วก็พี่ๆพริ้งทุกคนนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะวันนี้เราอยู่กันในสถานที่ที่สวยงามขนาดนี้ต้องขอบคุณก่อนนะคะสำหรับ Riva Seya Bangkok นะคะแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆจากเซนาดานั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วมาพบกับพวกเราพริ้งนะคะที่จะมาเสิร์ฟสาระสร้างความเข้าใจในเรื่องใกล้ตัวให้กับผู้หญิงทุกคน
ค่ะแล้วมาพริ้งไปด้วยความพอดีกับพวกเราพริ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ